มาครับซ้ายและคาไว้ เดินเข้าหา
แสงมณีครับแสงมณีขึ้นมานั่ง standby รอครับแสงมณี
แสงมณีศิษย์พระอาจารย์ธรรมนูญแสงรวมขึ้นมาครับ
โอ้
ดูครับเสียบซ้ายตีซ้ายมา ขยับเข้าหาเพชรชายแดน นี่ครับ จิ้มขวาไปตีขวามาเพชรนรองตีซ้ายคือเพชรซ้ายมาเพชรนรอง
โอ้ย แต่ละช็อต เดินเข้าหาก็จริงก็ไปแม่จังหวะสุดท้ายไปโดนครับ อาศัยจังหวะความพลิ้วแล้วครับเพชรนางรอง แข่งยาวๆครับ
ดู
รวบเข้าใน โดนเข้า อัดไปเข้าขวาบริเวณหน้าท้องนะครับ เพชรนางรอง เพชรชายแดนเดินเข้าหา กรรมการแยกออกมา จะสู้ด้วยเข่านะครับ ดูครับ
ดูครับ
เข่ายาวๆว่าเพชรนางรองนี่ก็จะวางแข้งซ้าย
นะ
ก่อนจะถึงตัวเนี่ยก็โดน ไปสองสามป้าบนะครับ
ครับ เดินเข้าหา
แขนไปเกี่ยวเชือกกรรมการแกะออกมา
ปีเล่นกองรัวครับ
เข้าสามเหลี่ยมกรรมการแซะออกมา ยังไม่ละความพยายามนะครับ เดินเข้าไปก็เดินตรงๆนะครับนี่ หมดยกสุดท้ายมุมแดงครับ เพชรนางรองชนะไปโดยคะแนนจากชกครบ 5 ยก